สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับรีวิวของเพื่อนกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของใช้ที่ทุกบ้านจะต้องมีนะครับ ก็คือน้ำยาล้างน้ำเองนะครับ ว่าน้ำยาล้างห้องน้ำสองยี่ห้อนี้มีความแตกต่างอะไรกันบ้างในเรื่องราคา ความพึงพอใจทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ และสุดท้ายไฮไลท์ของคลิปนี้ เราจะมาทดสอบการกัดกร่อนของสองยี่ห้อนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
เราก็มาเริ่มกับตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือเป็ดโปสีม่วงของเรานะครับ ข้อแตกต่างและผลิตภัณฑ์ก็คือ 1. ขนาดนะครับ 900 ml 2. ราคาอยู่ที่ 47 บาท และข้อ 3 นะครับ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9% ต่อมานะครับ คู่ปรับของเราก็คือ วิกซอออกซี่ขนาดของวิกซอออกซี่ก็คือ 700 ml ราคา 45 บาท และข้อ 3 นะครับ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9% เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเรารู้ขนาดราคาและประสิทธิภาพของ 2 ผลิตภัณฑ์นี้แล้ว ต่อไปเราก็มาพูดถึงอุปกรณ์การทำความสะอาดห้องน้ำกันเลยนะครับไปรับชมกันเลยครับ ต่อมาเนี่ยเรามาพูดถึงอุปกรณ์กันนะครับ ชิ้นแรกแปรงขัดห้องน้ำชิ้นที่ 2 แปรงขัดพื้นชิ้นที่ 3 แปรงสีฟันเก่า ชิ้นที่ 4 กดไบชิ้นที่ 5 ครับ อุปกรณ์ป้องกันถุงมือยาง สุดท้ายครับรองเท้าบูทเมื่ออุปกรณ์ครบแล้วไปทำกันเลยครับ ห้องแรกเลยนะครับ เราใช้เป็ดโปรสีม่วงนะครับ ในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องแรกนะครับ ผมก็ทำการฉีดน้ำให้ทั่วห้องน้ำแล้วก็ราดเป็ดโปรลงไปนะครับ แล้วก็ทำด้วยการขัดนะครับ ระหว่างขัด ก็รู้สึกว่ามันออกง่ายดีนะครับ ไม่ได้ออกยากอะไร ไม่ต้องลงแรงอะไรมาก แต่ส่วนกระจกและก็พวกสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยผมไม่ได้ใช้เป็ดโปนะผมใช้น้ำยาตัวอื่นเอา เพราะว่าถ้าใช้เป็ดโปเนี่ยมันจะแรงเกินไป มันจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นรอยได้นะครับ แล้วก็จะลงเน้นเฉพาะจุดที่คราบหนาแน่นนะครับ ฝังแน่น ลงน้ำยาลงไป แล้วก็ค่อยขัดตามนะครับ สุดท้ายก็ฉีดน้ำล้างให้สะอาดนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ส่วนห้องที่2นะครับ ใช้วิกซอออกซี่นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ฉีดน้ำไม่ทั่ว ราดวิกซอออกซี่ลงไป แต่ข้อสังเกตนะครับวิกซอออกซี่เนี่ย เวลาโดนยาแนวต่างๆ หรือคราบสิ่งสกปรกเนี่ย มันจะเกิดฟองสีขาวออกมานะครับ ระหว่างนั้นก็ทำเหมือนกันเลยครับ ก็ไล่ขัดตาม ขอบตามมุมที่สกปรกนะครับ เช่นกันนะครับตามสุขภัณฑ์และกระจก ผมจะไม่ได้ใช้วิกซอในการราดนะครับผมจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ในการช่วยขัดเพราะว่า มันจะทำให้เกิดรอยได้นะครับที่สุขภัณฑ์ของเรา สุดท้ายก็ฉีดน้ำล้างนะครับ เป็นอันว่าเสร็จครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆได้รับชมวิดีโอการใช้จริงและทำความสะอาดห้องน้ำไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกการใช้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรบ้างเริ่มจากเจ้าเป็ดโปรตัวนี้ก่อนนะครับว่าความรู้สึกของผมเป็นยังไงบ้างเอาสิ่งที่ชอบก่อนเลยแล้วกันสิ่งที่ชอบเนี่ยคือมันแทบมันสะอาดไม่ต้องออกแรงขัดเลยครับขัดง่ายมากส่วนที่2ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือเจ้าหัวมันนะครับการที่มันออกแบบและดีไซน์มาในการเจาะรูแบบ4รูนั้นเป็นการใช้ง่ายมากถือว่าเป็นการกระจายน้ำยาล้างห้องน้ำได้ดีทีเดียวแล้วก็ช่วยในการประหยัดในการใช้แต่ละครั้งด้วยนะครับส่วนสิ่งที่ไม่ชอบนะครับกลิ่นเลยครับกลิ่นค่อนข้างแรงฉุนเลยครับถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันค่อนข้างแสบจมูกเลยนะครับและข้อระวังของเจ้าตัวนี้เวลาเราล้างในห้องน้ำเนี่ยอะไรที่เป็นสแตนเลสเนี่ยเราต้องระวังนะครับถ้าเจ้าน้ำยาตัวนี้ไปโดนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดคราบด่างติดกับผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับส่วนตัวที่2ครับวิกซอออกซี่ของเรานะครับเหมือนกันเลยครับสะอาดดีครับแทบไม่ต้องออกแรงขัดแล้วขัดง่ายมากขจัดคราบสิ่งสกปรกได้ดีครับส่วนกลิ่นไม่แรงครับไม่มีกลิ่นฉุนเลยถือว่าโอเคเลยครับในเรื่องด้านกลิ่นแต่สิ่งที่ไม่ชอบเหมือนกันทั้งสองตัวก็คือต้องระวังไม่ให้โดนสิ่งของที่เป็นสแตนเลสในห้องน้ำเรานะครับไม่งั้นจะเกิดคราบได้เพราะว่ามันจะกัดตัวสแตนเลสของเราเองและส่วนที่ไม่ชอบอีกอย่างนึงก็คือตัวหัวของมันนะครับเป็นแบบหัวเฉียงมันก็ดีนะครับในการซอกซอนเข้าซอกมุมแต่ว่าผมว่ามันรูใหญ่ไปหน่อยค่อนข้างจะเปลืองเลยทีเดียวครับในการใช้แต่ละครั้งเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบอะไรมากกว่าลองมาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างและต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบการกัดกร่อนกันนะครับของเจ้าน้ำยาล้างน้ำ2ตัวนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไปรับชมกันต่อเลยครับ
เรามาเริ่มจากเจ้าวิกซอออกซี่กันเลยนะครับในการทดลองเนี่ยผมก็จะทำเหมือนกันนะครับระหว่างเจ้าตัววิกซอออกซี่กับเจ้าเป็ดโปนะครับคือการใช้แท่งปูนยาแนวนะครับนำมาจุ่มลงในผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนะครับโดยทั้ง2ตัวเนี่ยผมก็จะทำการจุ่มไว้ประมาณ30นาทีเท่ากันนะครับทั้ง2อันแล้วมาดูปฏิกิริยากันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับและอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือวิกซอออกซี่ของเรานะครับเมื่อผ่านไปสักประมาณ5นาทีแรกเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่พอเราใส่ไปเรื่อยเนี่ยก็จะเห็นว่าเริ่มเกิดฟองเกิดจากการที่ว่าเจ้าตัวน้ำยาเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับเจ้าแท่งปูนยาแนวของเรานะครับจะเห็นว่าเกิดฟองขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไรมากจะเห็นนะครับว่าจะเกิดฟองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเราก็จะมาถ่ายเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างเจ้าวิกซอออกซี่กับ เจ้าเป็ดโปเนี่ยแท่งยาแนวจะเหลือให้เรามาเห็นเท่าไหร่กันนะครับว่าขนาดของใครและนี่นะครับถ่ายกันชัดๆเลยว่าทำปฏิกิริยากันรุนแรงขนาดไหนนะครับอย่างที่เห็นนะครับเจ้าวิกซอลออกซี่ก็ค่อนข้างออกมาเยอะกันเลยนะครับจะเห็นได้ว่าปริมาณฟองข้างบนเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะครับต่อมานะครับผลิตภัณฑ์ตัวที่2เราก็คือเจ้าเป็ดโปนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเริ่มใส่ แท่งปูนยาแนวลงไปเนี่ยจะเกิดฟองจำนวนมากเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับฟองที่เกิดจากการกัดกร่อนของเจ้าเป็ดโปเนี่ยจะมีความหนาและก็เข้มข้นมากกว่านะครับจากที่ดูเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าเป็ดโปเนี่ยมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนเจ้าแท่งปูนยาแนวเนี่ยมากกว่าเจ้าวิกซอลออกซี่อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับหรือเมื่อแช่ไปได้สักประมาณ15นาทีแท่งปูนยาแนวก็ได้หักลงมานะครับเหลือขนาดประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครับจากครั้งแรกและเมื่อทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเกิดฟองจำนวนมากและหนามากเลยครับโอเคนะครับเมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าปริมาณเจ้าปูนยาแนวที่เหลือรอดเนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปรับชมกันต่อเลยครับ
และเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆจบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปการเปรียบเทียบน้ำยาล้างห้องน้ำ2ยี่ห้อกันนะครับ ผลปรากฏก็จะเป็นตาม นี่เลยนะครับ ก็เพื่อนๆชอบยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแล้วแต่การเปรียบเทียบให้ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบอันไหนมากกว่ากันสามารถเขียนลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่บ้านเพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรกันอยู่บ้างมาแชร์กันนะครับและถ้าเกิดคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมเปรียบเทียบอะไรกับอะไรหรือชอบคลิปแนวนี้อยากให้รีวิวอะไรต่อก็มาพิมพ์กันข้างใต้นี้ได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับรีวิวของเพื่อนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ